Do you wanna know? Well, I've been thinking about you. And I think I have to listen. Because. The sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, will you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me. สวัสดีครับพี่น้องตอนรับเข้าสู่ช่องรายการโชคไพศาลฟาร์มโชคไพศาลชาแนลนะครับวันนี้ผ้ามาเบิงง่วนงามนะครับเป็นของลูกค้าทกันะครับเพิ่นมีอาชีพผสมง่วนเนาะผสมโตนะครับมีหลายพ่อพันเนาะนต้นต้นนี้ก็แม่นะน,นี่ต้นตน,ตนี้ตัวแม่เนาะมักหัวหลุ่นเลยปลามันหรือเปล่าปลา,าหมันเนาะ ตัวนี้ตัวบักแดงตัวนี้ตัวเถือกไหนเนาะตัวนี้บอกงอแงามตัวไดนตัวตัวละแสนอ,อ๋บอบักใหญ่ๆตัวนี้ผสมไหนยังนี่ยพับนบามันเนาะตัวนี้ของของฟาร์มยังเขานี่ฟาร์มเ่าซื้อ,อยังฝ้าตะวันฟฝ้ามนะครับพี่น้องอยากผสมงัวต,ติดต่อฝ้าตะวันฟาร์ม ยู่บ้านยังคับนดิบ้านนาเยี่ยเนาะบ้านนาเยี่ยตำบลไร่หน่อยอำเภอเมืองจังหวัดอ,อบุบลเบอร์โทรเท่าไรครับนี่ยศู7 7นย์แปดเจ็ดสองสี่เจ็ดห้าสองสามเก้าเนาะติดต่อได้ตลอดเนาะมันมีรถพาไปเลยโอ้ครับสุดยอดสุดยอดครับพี่นอ้องผสมเทียมกับผสมเนาะตัวนี้ก็แม่นหมืนี่ยอด ตัวนี้มันพันยังครับเนี่ยตักระโงกพันกระดามันปามันมันกระทเน่ยที่เป็นสิ็นมัวเป็นนะครับตัวใหญ่เลยเนาะเออดามันกระทบโอ้สุดยอดนักจักกิโลตัวีประมากพ0กอร่อยกับเจ็ดร่อยร้กเจ็ดร้ยตัวนี้เนี่ยตัวนี้บอกแปดร้อยกี่ยังเนาะโอ้ตัวใหญ่มากครับเน็ตเน ตัวใหญ่มากตัวใหญ่มากเพชรเพชโอ้มันมีแจักสืออันบ่เพชรเพชรเพชรโอ้ว่ามันสั่งครับตัวใหญ่มากแสดงว่าอาชีพเ่าผสมงัวเอาใส่รถไปเล่นบ่เนี้ยนี่ครับอ๋อเราผสมงัวครับพี่น้องเสียดเสียดโอ้ตัวนั้นก็มีเนาะมันมีแค่ตัวองพี่ ขอบคุณนะครับสำหรับพี่น้องที่ติดตามรับชมช่องโชคเพศาาแน่นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับกดคลิดพบกันใหมค่คลิปหน้าขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ